กีฬาพร้อม3-0 ลูกครับบางทีได้แต้ม
ไปต่อสอง
กีฬาบางทีพร้อม4-0ลูกครับบางทีได้แต้ม กีฬาพร้อม5-0ลูกครับ บางทีได้แต้ม
เดี๋ยวครับมีเงินมาอะไร เสียปีละเตียบมันว่าเขาไปสูงเลย
กีฬาพร้อม 6-0
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะฮะมาดูนอกรายการนะครับเจ้าคอปบางพีแรกครับหัวกันนั้นบางชันนะครับ ปีศาจตะกร้อกับเจ้ายิ้มเป็นตัวชงนะครับ
ลูกครับ เปลี่ยนส่ง
วันนี้ชิงรางวัล 8,000 บาทนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับ @PK24 นะครับมีครบจบในเว็บเดียวนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยากเชียร์ฟุตบอลนะครับแล้วก็มวยหวยมีครบทุกอย่างนะครับไลน์แอดเข้าไปที่ @PK24 นะครับ
ลูกครับเปลี่ยนส่ง
ฝากถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ การเงินคล่องระบบว่องไวนะครับ
กีฬาพร้อม
มีโปรโมชั่นนะครับ แจกทองและ iPhone ด้วยนะฮะไลน์แอดไปที่ @PK24 นะครับ
เปลี่ยนส่ง
ตอนนี้สกอร์ครับ
กีฬาพร้อม0-6
0-6 ครับ
ปังกันเปิดกล่องกัน
ลูกครับเปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม6-0 ครับเปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม0-6เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม6-0 ลูกครับบางทีได้แต้ม กีฬาพร้อม7-0 ลูกครับเปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม0-7 เดี๋ยวครับ คุณได้แต้ม
ภาคเอง นะครับ
เดี๋ยวสองทีมพร้อมครับ1-7 ดีครับ ตรงไปแต้ม
นะครับกดแชร์ด้วยนะครับชมกันต่อนะครับ2-7ครับ หลนนะครับได้แต้มหรือไม่ครับ ยกขึ้นมาตีหัวครับไม่ข้ามเจ้านันบางชันนี้จะหยอดอย่างเดียวนะครับเจ้านันนะฮะงงมากนะครับ รับลูกได้แล้วแต่ว่า มีแต่จะหยอดอย่างเดียวครับเจ้านันครับ
เดี๋ยวพร้อม 7-2
7-2ครับ ยกขึ้นมา
ดีครับเปลี่ยนตัว เดี๋ยวพร้อม2-7เดี๋ยวครับเปลี่ยนตัวได้แต้ม เดี๋ยวพร้อม3-7
3-7ครับ7-3นะฮะ
เดี๋ยวครับเปลี่ยนตัว
เจ้านันนี่หมดสภาพจริงๆครับ
เดี๋ยวพร้อม7-3
7-3ครับ นันบางชันนะ สภาพโรยนะฮะเจ้านันครับ
เดี๋ยวพร้อม3-7
3-7ครับ ยกขึ้นมานี่ครับ
เอาครับเปลี่ยนตัว เดี๋ยวพร้อม7-3
7-3ครับ ของ โชครับ ครับบางพีครับแก้ไข งานบางชัน
ดีครับเปลี่ยนทรง
เตะหายไม่ได้เตะหายตีหัวหายครับแต่ว่าฝั่งของนันบางยันช่วงต้นเกมนี้หลุดยาวนะ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะครับเข้ามากดแชร์แต่ก็ไทยสายเดิมพันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดย @PK24 นะครับ ฝากด้วยนะครับฝากถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมีครบจบในเว็บเดียวนะครับ การเงินคล่องระบบว่องไวนะครับ อย่าลืมนะครับไลน์แอดไปที่ @PK24 นะครับ
กีฬาสองทีมพร้อม ที่7
เรายิ้มครับ อ๋อครับ5-7ครับ
เปลี่ยนตรงได้แต้ม
5-7นะครับ สกอร์ครับตอนนี้5-7นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ2 นาทีนะ เที่ยงคืน40 นาทีครับ
และสองทีมพร้อมครับ5 7
5-7ครับ เกมเกี่ยว
เชิญครับเปลี่ยนส่ง
นันบางชัน สภาพโรยนะครับเจ้านันครับ7-5ครับ
กีฬาสองทีมพร้อม7 5ดูครับเปลี่ยนส่ง
ครับ5-7นะครับ
และพร้อม5 7
6-7ครับนี่ครับ
หนึ่งแต้ม
ไม่ง่ายนะครับ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ6 7
6-7ครับ โอ้เจ้ายิ้มเกี่ยวครับ โอ้โหลูกนี้ครับ7-6 6-7นะครับ
กีฬาสองทีมพร้อม7 6
7-6ครับ อ๋อแต่ครับเจ้านันครับ
ครับ ได้
8-6ครับสภาพไม่ได้ครับเจ้านัน ขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ FC นะครับ SPK24 นะครับ
กีฬาพร้อม
มีครบจบในเว็บเดียวนะครับการันตีการเงินนะครับฝากถอนได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับ ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับมีการแจกทองและ iPhone ด้วยนะครับ โอ้โห
ผู้พร้อมเปลี่ยนส่ง
ครับ
เดี๋ยวสองทีพร้อม
สกอร์ตอนนี้ครับ
6 8
โดนเกี่ยว โอ้โหได้แต้มครับ8 เท่าครับ
เป็นไปได้
โอ้เสียงดังนะปีศาจนะครับ เริ่มมีเสียงนี้แล้วครับ
เดี๋ยวสองทีพร้อม7 8
7-8ครับ เอาง่ายไปด้วยครับเจ้ายิ้มครับ โอ้8 เท่านะครับนี่ครับ
เป็นไปได้แต้ม
ปีศาจเกี่ยวแล้วครับนี่ครับ ครับตีเสมอนะครับ8-8นะครับ
กีฬาสองทีพร้อมครับ กีฬาพร้อม8เท่ากัน
8-8ครับ เอาลูกนี้ครับยังไงครับ โดนเกี่ยวได้ครับ เอาขอบางพีครับ9-8ครับนี่ครับ
เป็นไปได้แต้ม
ทำเป็นเล่นไปนะครับโอ้สนุกนะครับขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดย @PK24 มีครบจบในเว็บเดียวนะครับ การันตีการเงินนะครับฝากถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ ตอนไหนที่สนใจครับเข้าไปเชียร์มวยหวยบอลนะครับมีครบทุกอย่างนะครับไลน์แอดไปที่ @PK24 นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาลูกนี้ครับ ห่างนี้ครับ โอ้โหโดนเกี่ยวได้ครับนี่ครับโอ้โหยังไงครับสวนหัวไม่ได้ห่างเน็ตครับ โอ้เจ้านันครับ
เปลี่ยนส่ง
นะครับสกอร์นี้8-9ครับ
8 9
8-9ครับ ยกขึ้นมาครับนี่ครับ ห่างเน็ตครับ
เป็นเปลี่ยนครับ เป็นครับ
9 เท่าครับ
บางทีแต้ม กีฬาสองทีพร้อม9
9-9
เท่ากัน โอเคครับ เปลี่ยนส่ง
9-9ครับ
เราสองทีพร้อม9เท่ากัน
ปีศาจวันนี้หมดแน่นอนนะฮะถ้าแพ้เนี่ยมีจ่ายหรือเปล่าครับปีศาจ โอ้10-9ครับ ยกอย่างสวยนะครับ ยกอย่างสวยนะครับ สะบัดใส่เน็ต <laughs> นะครับ
กีฬาสองทีมพร้อม
ขอบคุณนะครับ SPK24 นะครับมีครบจบในเว็บเดียวนะครับ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ10 9
ไม่เดียวอ่ะ เกม12ครับ ทางเน็ต โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับ เหนียวขอบางพีครับนี่ครับ ทำเป็นเล่นนะครับเจ้า11-9ครับเห็นไหม
ทีมครับ
ประคอบเพชรกันเด็กกินในเมื่อนับประคอบเนี่ย
11
ประมาทไม่ได้ครับ
สองทีมพร้อม
ต่อ 2-1ก็ลอง2-3 พันนุ่น
10
6,000นุ่น
9
ทิปหาย เอาเข้ากลางอายิ้มครับ เอาล้น โอ้โหเอา โอ้โห
เกี่ยวครับ
9-11นะครับ
เกี่ยวส่ง
แต่ก็ทำเป็นเล่นไปนะแต่ก่อนนั่น
กีฬาสองทีมพร้อมครับ9 11
9-11ครับ ยอขึ้นมาครับนี่ครับ
ครับเกี่ยวส่ง กีฬาสองทีมพร้อม11 9
อ้าวยิ้มเกมไม่เกมครับ
ครับเกี่ยวส่ง
โอ้หมดนะ
กีฬาสองทีมพร้อม9 11
9-11ครับ โอ้หยอดดีครับ หยอดดีครับโอ้10-11ครับ10-11นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับตอนนี้ใกล้จะตี 1แล้วนะครับ
กีฬาสองทีมพร้อม
ขอบคุณนะฮะ SPK24 นะครับ
11
สปอนเซอร์หลักนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดนะฮะ โดนเกี่ยวครับ11เท่าครับนี่ครับ
11เท่ากัน
เฮ้ยลูกแก้วมัน บ่ไปบ่
ตีเสมอนะครับเหลือคนละแต้มแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ลูกแก้วมันไปหลายเดือน บ่ทันเท่าดอก
เปลี่ยนการพัฒนาแต้มเดียวเกม นักกีฬาสองทีมพร้อม 11 เท่ากัน
เอาจังไงครับ เกมครับนี่ครับเยาะเย้ยครับเจ้าคอปนี่ครับ จบเกมนะครับชนะนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับสปอนเซอร์นะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดย @PK24 นะครับมีครบจบในเว็บเดียวนะครับการเงินคล่องระบบว่องไวนะครับ ฝากถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ สำหรับ FC ท่านไหนท่านสนใจที่จะเข้าไปลุ้นมวยหวยบอลนะครับมีครบทุกอย่างในเว็บเดียวนะฮะ และแอดไปที่ @PK24 นะครับสวัสดีครับ